สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอบเชยที่ดินพันล้านนะคะ วันนี้หนูพามาชมทาวน์โฮมพร้อมเข้าอยู่นะคะ ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับหอคอยบรรหารนะคะ หรือว่าหอดูดาวของสุพรรณบุรีค่ะ ทาวน์โฮมนะคะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ ก็มีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวานะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง แล้วก็หนึ่งที่จอดรถนะคะ มาชมด้านในกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทรงสไตล์มินิมอลนะคะ ก็คือด้านหน้าก็จะเป็นกระจกวงกลมค่ะ แล้วก็ประตูนะคะก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะ
อ๋อไม่ต้องกลัวเรื่องจะขนเฟอร์นิเจอร์เข้าไม่ได้ครับเข้าได้แน่นอนมีความสูงตรงนี้น่าจะสองเมตรกว่าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สองเมตรกว่าเลยค่ะ
โอ้โหสูงมากครับประตูอ่ะแล้วช่องหน้าต่างเนี่ยครับมีกระจกอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นกระจกค่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นช่องโล่งๆเลยไม่มีกระจกมีกระจกนะครับอ่า สวยงามมากครับ
ค่ะ พามาชมด้านในเลยนะคะ ด้านในนะคะก็เป็นห้องโถงนะคะ ขนาดกว้างมากเลยค่ะ สามารถวางโซฟาโทรทัศน์ได้เลยนะคะ กว้างมากเลย
ฝ้าด้านบนนี้ก็กุเป็นไฟหลุมทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นไฟหลุมทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ไปดูด้านในกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูโค้งนะคะ ส่วนห้องด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ ก็จะมีช่องดูดอากาศนะคะ
ก็จะมีที่ส้วมนะครับเรามีห้องอาบน้ำมีอ่างล้างหน้านะ
พอออกจากห้องน้ำมานะคะ มุมด้านนี้นะคะ ก็กว้างพอสำหรับใส่ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะคะ
อืมครับผม
ส่วนอีกห้องนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ ซิงค์อ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ที่วางเก็บของด้านในนะคะ
อืม นี่มีกรองน้ำกี่จุดด้วยกันนะครับสองสามจุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ก็สะดวกสำหรับการซักล้างการเติมน้ำนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูด้านบนนะคะ ไปดูห้องนอนใหญ่ค่ะ
โอ้มีความกว้างใหญ่มากเลยห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องด้านนอกค่ะ
เป็นนอกระเบียงนะ
ห้องระเบียง
อ๋อนอกระเบียงก็มีหน้าต่างเหมือนกันใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะ เป็นบานกระจก
อ๋อโอเคครับสวยงามเลย มีห้องนอนห้องเดียวเหรอครับหรือกี่ห้อง
มีห้องนอนทั้งหมดสองห้องค่ะ
อ๋ออีกห้องหนึ่งอยู่ไหนครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำด้านบนค่ะ
อ๋อห้องน้ำด้านบนมีตรงกลางนะครับสามารถเข้าได้ทั้งสองห้องเลย นะครับมีฝักบัวมีชักโครกนะครับห้องนู้นออกมาก็เข้าได้ห้องนี้ออกมาก็เข้าได้นะครับเป็นห้องน้ำกลาง
อีกห้องนึงนะคะก็เป็นห้องนอนที่สองค่ะ
โอ้ตกใจครับเข้ามา นึกว่าอะไรช่องอะไรขนาดใหญ่นี่เลยนี่เป็นหน้าต่างใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นหน้าต่างค่ะ
หน้าต่างมาสไลด์เหมือนกันนะ
บานสไลด์เหมือนกันค่ะ
โอ้หน้าต่างใหญ่มากนะครับเด่นเลยตรงนี้ โอ้ใหญ่จริงครับหน้าต่างบานนี้ นี่เป็นห้องนอนห้องที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะ
อืมมีไฟไฟหลุมเหมือนกันแล้วก็มีไฟตรงกลางด้วยนะเพื่อความแสงสว่าง ห้องนี้มีปลั๊กไฟเยอะนะครับเนี่ยสี่ห้าจุดเลย อือหือ ก็สะดวกสบายสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าแน่นอนครับ สำหรับเนื้อที่ยี่สิบตารางวาใช่ไหม
ใช่ค่ะเนื้อที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่ครับ
ขายราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
อืมตรงนี้เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนะเพราะอยู่กลางเมืองอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างล่างกันต่อครับ ข้างบนนะครับมีสองห้องนอนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนะ เราลงบันไดมา มีความรู้สึกนะครับว่าเข้าบ้านหลังนี้แล้วเรารู้สึกเย็นเลย นะอาจจะเป็นเพราะบ้านสีขาวแล้วก็พื้นปาเก้ลายไม้นะครับก็ทำให้เรารู้สึกเย็นนะครับถ้าอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะไม่เปลืองค่าแอร์เท่าไหร่นะครับ
ท้ายคลิปนี้นะคะ หนูจะแปะเบอร์เจ้าของบ้านมาให้นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครสนใจโทรมาหาหนูโดยตรงก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง ค่ะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ให้หนูไปรีวิวบ้านที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ก็บอกหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สาม สอง อบเชยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย